อ่ะโอเคครับวันนี้มาดูหนึ่งตัวนะครับ เป็นตัวท็อปของซีรีส์ปลายส้มนะครับ ของซีรีส์ B นะปลายส้ม ก็เป็น เอฟ จี สี่ศูนย์หนึ่ง บี นะครับ อืม ตัวนี้มันก็จะมีป้ายส้มที่คู่กันมาใช่ไหม สี่ศูนย์หนึ่ง ธรรมดา อ่ะ มาดูตัวนี้เป็นยังไงนะครับ ก็ตรงหัวก็จะเหมือนเดิมนะครับ Yamaha แล้วก็ทัดหลอดขันจากด้านบนนะครับ ก็ inlay ก็จะเป็นซากุระนะครับ แต่มันจะดอกใหญ่นะ ดอกใหญ่กว่าเพื่อนเลย ดอกใหญ่กว่าเพื่อน แล้วก็มีคู่ แต่ว่าตรงเฟสสิบสองเนี่ยมันก็จะมี อ่า ด้านข้างสองอันนี้นะ อ่า แปลกตาขึ้นมาหน่อยนะครับ โครงสร้างด้านหน้าก็ประมาณนี้นะ ด้านข้างนะครับ ด้านหลังจะเป็นไม้หลังสามชิ้นแบบนี้นะครับ อ่า ไม้หลังสามชิ้นสีก็เหมือนเหมือนกันเลย จะหายากนะครับ ตัวที่สีแตกต่างกันนะ จะไม่ค่อยเจอเท่าไหร่ โอเคนะครับ ตัวนี้สำหรับตัวนี้ก็คือยังไม่มีร่องรอยอะไรแบบ ยังมีร่องรอยเลยดีกว่า อืม ส่วนลูกบิดจะเป็นสีทองแล้วนะ เป็นรุ่นท็อป ด้านหลังก็เหมือนเดิมนะครับ Yamaha Japan นูนๆแบบนี้นะครับ โอ้อันนี้ยังแวบอยู่เลยนะ ยังไม่มีรอยนิ้วเลย เรียกว่าสภาพดีเลยตัวนี้ อ่า เดี๋ยวมาลองฟังเสียงดูนะครับ โอ้อ่าโอเค ก็ใส่กังวานดีนะครับ อาจจะลองเสียงได้ไม่มากนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ผมมีเด็กนะครับ ก็จะไม่ค่อยได้ เอ่อ เอามาลองมาเล่นเท่าไหร่ อ่า โอเค ลองปิกดูอืมโอ้โอเค พอประมาณ น่าจะลองได้ประมาณนี้นะ ช่วงนี้ไม่ได้จับกีตาร์เลยพี่ อุ้มลูกอย่างเดียวนะครับ โอเค ตัวนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ใครสนใจก็ตามลิงก์ Facebook ไปนะครับ ตามลิงก์ Facebook ไปเดี๋ยวผมลงรายละเอียด สเปค แล้วก็รายละเอียดอื่นๆไว้ให้นะครับ สนใจก็กลิ้งกลาง อันนี้สภาพสะสมเลยนะ ใสกังวานดีมากนะครับ สภาพเยี่ยม โอเค ก็พอได้เห็นเนื้อตัวแล้วก็ได้ยินเสียงพอประมาณนะครับ เล่นมากไม่ดีเดี๋ยวมันเก่าพี่ อืม เอาล่ะ อันนี้ก็อยู่ที่ สไตล์ใครสไตล์มันนะครับ ชอบกันคนละแบบละอย่าง ยิ่งผมได้เจอหลายๆคนนะ เราต่อนิดนึงว่ะ กีตาร์เก่าๆพังๆ แทบไม่มีราคาเงี้ย ค่าซ่อมยังแพงกว่ากีตาร์ทำไมยังซ่อม อันนี้มันเป็น story นะครับ มัน story มันซื้อไม่ได้นะ story ในกีตาร์นั้นๆครับ อาจจะเรื่องราวเกี่ยวกับแฟนเขา เกี่ยวกับลูกเขา เกี่ยวกับพ่อกับแม่ เกี่ยวกับครอบครัว เกี่ยวกับเพื่อนอะไรเงี้ย มันมีช่วงเวลาที่มันยังคงหลงเหลืออยู่ในกีตาร์ตัวนั้นอะไรเงี้ย เขาก็ไปซ่อมมานะครับ ซึ่ง บางตัว เอฟ สามหนึ่งศูนย์ เนี่ย ค่าซ่อม ค่าทำใหม่เนี่ย สี่ห้าพัน อย่างเงี้ย เขายังซ่อมกันเลย อ่า มันเป็นอย่างนั้นนะครับ ก็เหมือนรถเก่าๆอ่ะ รถปู่ รถย่า รถตา รถทวดอย่างเงี้ย เอาไปซ่อมแทบจะซื้อคันใหม่ได้อยู่แล้วนะครับ ก็ยังซ่อมเก็บไว้เหมือนเดิมนะครับ เพราะมันมี story มันมีเรื่องราวในนั้น อ่า มันก็เป็นความแตกต่างกันไปนะครับ บางคนก็สงสัยว่า เออ ทำไมตัวนี้มันแพงอะพี่ อย่างที่ผมบอกนั่นแหละ ถ้ามีคนต้องการอะ มันก็มีราคานะ ยิ่งมันหายากไปเรื่อยๆ มันก็จะแพงขึ้นเรื่อยๆนะครับ มันก็เป็นประมาณนั้น เพราะยังไงคนมีแต่จะเล่นเพิ่มมากขึ้นนะ อ่า ยุคผมเนี่ยใน อ่า เทคนิคเนาะ ในชั้นเรียนจะมีผู้ชาย ยี่สิบสามสิบ คนอย่างเงี้ย เล่นกีตาร์ไปซะแล้วประมาณ อ่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ มีกีตาร์เป็นของตัวเองอยู่ประมาณ สามสี่ คน อ่า อะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็ค่อยๆเริ่มมีกันขึ้นมาเรื่อยๆ อะไรเงี้ย เอ่อ เพราะตอนโตก็ เอ่อ เป็นช่วงจังหวะที่มันหาซื้อได้อะไรเงี้ย ก็ซื้อได้ ตัวนี้ก็ใคร ชอบ Yamaha ก็น่าจะควรจะเก็บนะ สักตัวหนึ่ง หรือว่ามีตัว อ่า สี่ศูนย์หนึ่ง ปกติก็เอาไปคู่กันนะครับ สี่ศูนย์หนึ่ง บี จะได้เป็นเพื่อนกัน เก็บให้สวยงามอย่างนั้นแหละบางทีอ่ะ ไม่ได้มีอะไรเก็บ ก็เก็บก็ได้นั่งมองได้เล่น เพลินๆนะครับ เป็นความสุขเฉพาะตัว ส่วนใครจะซื้อไปเล่นก็คุ้มครับ คุ้ม โอเค ประมาณนี้นะครับ สำหรับ ลักษณะท่าทางของ เอฟ จี สี่ศูนย์หนึ่ง บี นะครับ โอเคครับ